สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปแนะแนวเกี่ยวกับเรื่องระบบ TCAS โดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับน้องคลิปนี้นะครับน้องก็พิเศษสำหรับเด็ก 65 โดยเฉพาะเลยครับน้องเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีคำถามมาเยอะมากว่าพี่เหลิมได้ข่าวมาว่า TCAS ในปี 65 เปลี่ยนแปลงอีกแล้วเหรอแล้วมันเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างอะพี่คำถามแบบนี้มีมาเยอะมากเลยครับน้องและทุกครั้งเนี่ยพี่ก็จะตอบไปด้วยคำตอบเดียวกันเลยว่าไม่รู้ครับน้องไม่รู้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  <laughs> ใครถามมาก็ตอบไม่รู้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับพี่ก็เลยขอสรุปสั้นๆว่าไม่รู้ครับน้องอ่ะสวัสดีครับ <laughs> ล้อเล่นครับน้องนะครับไม่รู้แล้วจะมาทำคลิปทำไมนะครับทางทปอ.หรือผู้ที่จัดระบบ TCAS เนี่ยเขาก็ได้มีการพูดออกมาไว้บ้างว่านะครับเขาเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนระบบตรงส่วนไหนดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่ก็เลยอยากจะมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังครับน้องว่าการประชุมของทปอ.ครั้งล่าสุดเนี่ยเขาอยากจะปรับเปลี่ยนตรงส่วนไหนบ้างครับน้องของ TCAS ในปี 65 นะครับในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังแต่ก็ต้องขอเน้นย้ำว่านะครับอันนี้ยังไม่ใช่ประกาศอย่างเป็นทางการนะประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับน้องเดี๋ยวจะออกมาอีกทีนึงแล้วก็ถ้าประกาศอย่างเป็นทางการออกมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะทำคลิปสรุปไว้ให้ทาง channel นี้นะครับนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับน้องพี่ชื่อพี่เหลิมนะครับนะจบจากคณะวิศวะจุฬาภาคคอมพิวเตอร์นะครับหากใครมีอะไรสงสัยนะครับน้องน้องก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับ TCAS ในปี 65 เนี่ยนะครับน้องทางทปอ.เนี่ยเขาประกาศมาแล้วนะว่าเขาเนี่ยจะประกาศตัวระบบอย่างเป็นทางการเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับน้องอุ้ยพี่เหลิมอีกตั้งนานเดือนสิงหาคมเนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็แบบเชิบเชิบตะตอนยอนไปดีกว่าตะตอนยอน <laughs> ยังไม่อ่านหนังสือดีกว่าอย่าทำอย่างนั้นนะครับน้องสาเหตุก็เพราะว่าถ้าเกิดน้องไปรอถึงช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยบางทีมันจะเตรียมตัวไม่ทันนะครับน้องเพราะว่าเนื้อหาที่น้องสอบเนี่ยมันมีเยอะถ้าเกิดใครสอบเข้าไอ้พวกคณะที่แบบใช้เนื้อหาการสอบเยอะๆเลยอ่ะน้องควรจะเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับนะช่วงนี้ก็เริ่มอ่านหนังสือไปได้เลยครับน้องแล้วก็เดี๋ยวถ้าข่าวสารออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่น้องก็ค่อยมาติดตามอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ TCAS ในปี 64 ที่ผ่านมานะครับน้องก็จะมีการรับอยู่ทั้งหมด 4 รอบด้วยกันครับน้องแล้วก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 รูปแบบนะครับ4รอบนี้มีรอบอะไรบ้างนะครับน้องรอบที่1เนี่ยก็คือรอบ portfolio ครับน้องลักษณะเด่นของ portfolio ก็คือจะเป็นรอบที่ไม่ได้ใช้คะแนนสอบเลยครับน้องเขาเนี่ยจะไปดูพวกแฟ้มสะสมผลงานครับน้องเป็นหลักหรือว่าบางทีก็อาจจะไปใช้เกรดหรือว่าถ้าเกิดน้องเคยไปสอบไอ้พวกแบบ TOEFL IELTS ไอ้พวกแบบคะแนนสอบอินเตอร์ก็อาจจะเอามายื่นได้ครับน้องเกี่ยวกับรอบ port นะครับเสร็จแล้วต่อมาครับน้องก็คือรอบที่ 2 รอบโควต้าครับน้องลักษณะเด่นของรอบโควต้าก็คือมันจะมีการรับแค่บางพื้นที่เท่านั้นครับน้องนะครับจะมีการระบุเด็กมาชัดเจนเลยว่าจะต้องเป็นเด็กที่เรียนในภาคเหนือเท่านั้นหรือว่าอาจจะเป็นเด็กที่เรียนในภาคอีสานเท่านั้นหรือว่าอาจจะกำหนดเป็นกลุ่มเด็กพิเศษอย่างเช่นอาจจะรับเฉพาะเด็กที่พิการเท่านั้นนะครับนะอย่างเงี้ยจะเป็นพวกรอบโควต้าครับน้องคือไม่ได้รับทั่วทั้งประเทศนะครับเสร็จแล้วต่อมาครับน้องรอบที่ 3 รอบที่ 3 รอบ admission รอบโควต้ากับรอบ admission อันนี้เหมือนกันในแง่การใช้คะแนนสอบนะใช้คะแนนสอบเหมือนกันทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็น admission เนี่ยนะครับน้องมันจะรับทั่วทั้งประเทศเลยครับน้องน้องอยากสมัครโครงการไหนก็ได้ครับน้องเพียงแต่ว่านะครับในปีที่ผ่านมาครับน้องปี 64เนี่ยเวลาน้องเลือกในรอบที่3เนี่ยน้องก็จะต้องมีการระบุด้วยว่าน้องอยากจะใช้เกณฑ์ไหนนะครับมันจะมีอยู่2เกณฑ์ครับน้องก็คือเกณฑ์ AD 1กับเกณฑ์ AD 2พี่เหลิม2อันนี้มันแตกต่างกันยังไงถ้าเป็นเกณฑ์ AD 1เนี่ยนะครับน้องมหาลัยเนี่ยจะเป็นคนกำหนดเกณฑ์เองอย่างสมมุติถ้าเกิดน้องเนี่ยสมัครวิศวะจุฬาเกณฑ์ก็จะเป็นแบบหนึ่งสมัครวิศวะเกษตรเกณฑ์ก็จะเป็นแบบหนึ่งครับน้องเกณฑ์จะแตกต่างกันนะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดเป็น AD 2ครับน้องลักษณะเด่นก็คือจะเป็นเกณฑ์กลางครับน้องคือน้องสมัครวิศวะจุฬาวิศวะเกษตรวิศวะลาดกระบังวิศวะเชียงใหม่ใช้เกณฑ์เดียวกันหมดทั่วทั้งประเทศครับน้องอันนี้เขาเรียกว่าเกณฑ์กลางครับน้อง Admission 2 ซึ่ง Admission 2 มีเกณฑ์ที่ใช้อะไรบ้างนะครับก็จะมีเกณฑ์ที่ใช้เกรดครับน้อง 20% แล้วก็จะต้องใช้ O-NET ครับน้องแล้วก็จะต้องใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ GAT PAT ครับน้องใช้พวก GAT PAT นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกมหาลัยก็จะใช้เกณฑ์เหมือนกันหมดครับน้องถ้าเป็น AD 2นะครับแต่ว่าถ้าเป็น AD 1แต่ละมหาลัยจะแตกต่างกันครับน้องเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดน้องเนี่ย admission ไม่ติดยังไม่มีที่เรียนเขาก็จะเปิดโอกาสให้น้องเนี่ยไปสมัครกับมหาลัยโดยตรงเองได้ครับน้องเขาก็เลยเรียกว่ารอบเก็บตกหรือรอบ direct admission ครับน้องนะครับนะถ้าเกิดมีที่นั่งว่างมหาลัยก็จะเปิดรับเพิ่มครับน้องในรอบที่4นะครับนี่ก็คือภาพรวมของ TCAS ในปี 64 ที่ผ่านมาซึ่งถามว่าพี่เหลิมแล้ว TCAS ในปี 65 จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆไหมพี่ก็ต้องบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆครับน้องเพราะว่าทางทปอเนี่ยเขาเล็งมานานแล้วครับน้องว่าเขาเนี่ยอยากจะตัดรูปแบบหนึ่งออกไปครับน้องนั่นก็คือรูปแบบ AD 2ครับน้องรูปแบบ AD 2เนี่ยนะครับน้องจะถูกตัดออกไปเขาจะให้มหาลัยเนี่ยกำหนดเกณฑ์เองครับน้องในรอบที่3เพราะฉะนั้นนะครับน้องจะสังเกตเห็นว่าเอาพี่เหลิมถ้าเกิดตัดอีเกณฑ์อันนี้ออกไปหมายความว่าแสดงว่าเนี่ยเกรดก็จะไม่ได้ใช้ O-NET ก็จะไม่ได้ใช้ก็แสดงว่ามหาลัยกำหนดเกณฑ์เองมันก็จะอิสระเลยบางมหาลัยก็อาจจะใช้คะแนนสอบอย่างเดียวเลยได้ไหมก็ได้ครับน้องเป็นไปได้นะครับซึ่งนะครับนะบางคนเนี่ยก็เลยไปตีความว่าพี่เหลิมถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยหมายความว่า O-NET ก็จะไม่มีการจัดสอบแล้วใช่ไหมซึ่งพี่ต้องบอกว่านะครับน้องอันนี้ยังเป็นข่าวลืออยู่ครับน้องข่าวจริงอ่ะคือเรื่องการตัด AD 2ออกเนี่ยพี่มองว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นประมาณ 90% เลยมีแนวโน้มสูงมากสาเหตุก็เพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดใครได้ติดตามข่าวนะ Admission 2เนี่ยนะครับน้องคะแนนมันสูงขึ้นเยอะมากสาเหตุก็เพราะว่านะครับน้อง Admission 2 ในปี 64 เนี่ยมันมีการรับที่น้อยลงมากๆครับน้องเพราะว่ามหาลัยอ่ะอยากกำหนดเกณฑ์เองไงนึกออกไหม ใครๆก็อยากกำหนดเกณฑ์เองไม่ใช่ต้องไปใช้เกณฑ์กลางร่วมกับของคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแนวโน้มในปีถัดไปเนี่ยพี่ก็เลยมองว่า Admission 2 มีแนวโน้มที่จะหายไปจริงๆครับน้องแต่สำหรับในเรื่อง O-NET เนี่ยนะครับน้องอันนี้ยังเป็นข่าวลือกันอยู่นะครับสาเหตุก็เพราะว่าอย่างนี้ครับน้องตัว O-NET เนี่ยนะครับน้อง ทางองค์การที่จัดสอบเนี่ยเขาเรียกว่าสทศครับน้องนะครับสทศเนี่ยมีการประกาศมาอย่างชัดเจนเลยในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับว่าสทศเนี่ยมีหน้าที่จัดสอบ O-NET เพราะฉะนั้นในปี 65 จะมี O-NET อย่างแน่นอนสทศประกาศมาแต่น้อง <laughs> คนละองค์กรกันเนี่ยทปอเนี่ยเป็นหน่วยงานในการจัดนะคัดเลือกเด็กเข้าในระบบ TCAS เขาก็ประกาศมาเลยว่าในที่ประชุมจะไม่ใช้คะแนน O-NET เฟ้ย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยงงว่าเอ้าสรุปแล้วมันจะมีสอบหรือไม่มีสอบหรือเปล่าไหมองค์กรจัดสอบบอกว่าจะสอบ องค์กรที่จะใช้คะแนนสอบบอกจะไม่ใช้ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบปวดหัวมากครับน้องตอนนี้เนี่ยก็เลยยังไม่มีใครฟันธงได้ 100% นะว่าสรุปในปี 65 เนี่ยจะมี O-NET หรือไม่มี O-NET ซึ่งพี่เนี่ยก็เลยจะต้องขอเล่าย้อนไปถึงปีที่แล้วนิดนึงครับน้องว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับน้องจริงๆ O-NET เนี่ยเขามีความคิดที่ว่าจะยกเลิกครับน้องจากรัฐมนตรีคนเก่าครับน้องกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านเนี่ยพูดไว้ว่าปีนี้เนี่ยมันมีโควิดปลายปีที่แล้วมันมีโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางโรงเรียนก็เลยจัดสอนได้ไม่เต็มที่เอางี้แล้วกันเพื่อให้เด็กเนี่ยไม่เครียดก็เลยเป็นไงยกเลิกการสอบไปเลยครับน้องตอนแรกเนี่ยเขาจะยกเลิกการสอบเลยนะเสร็จแล้วนะครับก็เลยมีบางส่วนครับน้องที่ทักท้วงนะครับว่าเฮ้ยบางคนเตรียมตัวสอบอยู่แล้วแล้วบางคนต้องเอาคะแนนสอบอ่ะอย่างพวกป .6 ม .3 อ่ะบางคนต้องเอาคะแนนสอบเนี่ยไปยื่นนะเพื่อนะครับนะเข้าม .4 ครับน้องบางโรงเรียนนะครับนะเข้าม .1 ม .4 บางโรงเรียน ดังนั้นเนี่ยนะครับปีที่แล้วเขาก็เลยใช้ระบบสมัครใจครับน้องป .6 กับม .3 อ่ะใช้ระบบสมัครใจ แต่เอาพี่เหลิมแล้วม.6 ทำไมไม่ใช้สมัครใจบ้างล่ะ <laughs> สาเหตุก็เพราะว่าอย่างนี้ม.6 อ่ะมันโดนบังคับด้วยเกณฑ์ AT 2ครับน้องมันต้องยื่น AT 2ไงเพราะฉะนั้นนะครับม.6 เนี่ยเขาก็เลยบังคับสอบครับน้อง แนวโน้มในปีนี้เนี่ยอันนี้ความคิดส่วนตัวพี่นะพี่มองว่ามีแนวโน้มที่ O-NET อ่ะยังอยู่ แต่ว่าจะไม่ได้มาอยู่ในรูปแบบการบังคับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ยื่นไงไม่ได้ใช้คะแนน แต่ว่าบางคนถ้าใช้คะแนนก็ต้องไปสมัครสอบนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่าปีนี้เนี่ย O-NET น่าจะยังมีอยู่ แต่อาจจะไม่ได้บังคับให้สอบนะครับอันนี้ความคิดส่วนตัวนะเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามข่าวอีกทีนึงซึ่งพี่มองว่าคนที่จะฟันธงได้เลยนะว่า O-NET จะมีหรือไม่มีคือรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา แต่ก็ต้องเข้าใจว่ารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเนี่ยเปลี่ยนคนแล้วนะครับน้อง คนที่เขาอยากยกเลิกอ่ะเขาไม่อยู่แล้วนะครับเขามาเป็นอีกคนนึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นน้องก็ลองติดตามข่าวดูแล้วกัน แต่สำหรับการสอบ GAT PAT และวิชาสามัญนะครับน้องทางทปอเนี่ยเขาก็ยังบอกว่ายังใช้เกณฑ์เดิมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยน่าจะอยู่ที่ O-NET มากกว่า ดังนั้นสรุปนะครับนะตัวที่น่าจะตัดออกไปแน่ๆ คือเกณฑ์ AT 2ครับน้องในรอบที่3นะครับนะแล้วก็ตัว O-NET เนี่ยก็มีแนวโน้มเหมือนกันครับน้องที่จะไม่ได้มีการบังคับสอบแล้วนะครับพี่เหลิมประกาศอย่างเป็นทางการยังไม่มาเลยงั้นยังไม่ต้องเตรียมตัวแล้วกัน <laughs> ไม่ได้นะครับน้องช่วงนี้เนี่ยเริ่มเตรียมตัวได้เลยครับน้องใครยิ่งเตรียมตัวเร็วยิ่งได้เปรียบครับน้องใครเตรียมตัวช้าน้องจะไปเหนื่อยมากๆตอนช่วงใกล้สอบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างแรกเลยที่อยากจะฝากไว้ก็คือวิชาไหนที่น้องเนี่ยต้องใช้แน่ๆให้น้องอ่านไว้ก่อนเลยอย่างสมมติน้องอยากเข้าพวกคณะวิศวะอย่างเงี้ยน้องอ่านไว้เลยครับน้องคณิตฟิสิกส์อะยังไงใช้ชัวร์ครับน้องหรือว่าน้องอยากเข้าบัญชียังไงน้องใช้คณิตอยู่แล้วหรือว่าถ้าเกิดน้องอยากเข้าทางคณะพวกภาษาศาสตร์เนี้ยน้องใช้ภาษาแน่ๆน้องอ่านพวกภาษาพวกนั้นไว้ก่อนเลยครับน้องไม่ต้องไปรอประกาศอย่างเป็นทางการเพราะว่าวิชาสอบยังไงมันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วครับน้องอย่างวิศวะมันคงแบบไม่ไปสอบไทยสังคมแน่ๆนึกออกไหมนะครับนะหรือว่าถ้าใช้จริงๆมันก็ใช้นิดเดียวนึกออกไหมยังไงก็ไม่เท่าพวกคณิตอยู่ดีเพราะฉะนั้นวิชาหลักๆอ่านไว้ก่อนเลยครับน้องแล้วก็ประเด็นที่2ก็คือให้น้องเนี่ยติดตามข่าวสาร TCAS ด้วยซึ่ง TCAS เนี่ยจะประกาศนะครับอย่างเป็นทางการเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมก็ฝากติดตามทาง channel พี่ไว้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำสรุปไว้ให้นะครับน้องน้องจะได้เข้าใจระบบตัวนี้ง่ายๆครับน้องจะได้ไม่เข้าใจผิดเพราะว่าปีที่แล้วมีคนเข้าใจผิดเรื่องระบบ TCAS เนี่ยหลายเรื่องมากครับน้องแล้วก็พลาดในเรื่องการสมัครนะครับน่าเสียดายแล้วก็อย่างที่3ครับน้องก็คือข่าวในช่วงนี้เนี่ยยังคงเป็นข่าวลืออยู่นะครับน้องอย่างที่พี่มาเล่าให้น้องฟังวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นข่าวลืออยู่นะครับน้องยังไม่เป็นทางการเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครสามารถสรุปได้อย่าง 100% เลยว่าเฮ้ยระบบเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้เนี่ยก็ให้น้องเนี่ยฟังหูไว้หูไว้นิดนึงครับน้องพวกสื่อที่แบบออกข่าวมาบางสื่อเนี่ยบอกแล้วยกเลิกโอเน็ตพี่นึกในใจยกเลิกโอเน็ตเดี๋ยวนะคุณเป็นรัฐมนตรีเหรอ <laughs> ถึงมาสั่งยกเลิกได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องฟังหูไว้หูนิดนึงครับน้องบางข่าวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ข่าวจริงครับน้องตีข่าวกันไปเรื่อยนะครับเนื่องจากการปรับเปลี่ยนระบบในปีนี้ยังไม่ได้ประกาศมาอย่างเป็นทางการนะครับดังนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพี่อยากให้ทางทปอเนี่ยลองสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนบ้างนะว่าเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับตัวระบบ TCAS ตัวนี้นะครับเราเนี่ยจะได้ออกแบบระบบให้มันเหมาะสมกับนักเรียนนะครับนะซึ่งนะครับประเด็นแรกเลยที่พี่เป็นห่วงมากๆเลยเกี่ยวกับปี 65 นะครับก็คือเรื่องการกำหนดเกณฑ์ admission 1 นะครับเกณฑ์ admission 1 เนี่ยปีนี้มีผลมากๆครับเพราะว่านะครับตัว admission 2 เนี่ยมีแนวโน้มที่จะยกเลิกไปซึ่งนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่พี่สังเกตเด็กบางคนเนี่ยไม่สามารถสมัครตัว admission 1 ได้เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำ ซึ่งเกณฑ์ขั้นต่ำพวกนี้มันเป็นเกณฑ์ที่มหาลัยเนี่ยกำหนดขึ้นมาเองมหาลัยอยากกำหนดอะไรก็กำหนดบางมหาลัยเนี่ยกำหนดเกรดขั้นต่ำเนี่ย 2.5 บางมหาลัยอาจจะกำหนดเกรดขั้นต่ำเป็น 3.0 บางมหาลัยอาจจะกำหนดเกรดขั้นต่ำเป็น 3.5 นี่พี่ก็เคยเจอนะน้องลองไปดูระเบียบการปีที่แล้วดูก็ได้ซึ่งมันค่อนข้างสูงอ่ะดังนั้นนะครับนะมันก็เลยเกิดปัญหากับเด็กที่เกรดไม่ดีอ่ะจะมีปัญหาเยอะมากเลยตรงนี้ เพราะเราเนี่ยจะต้องเห็นใจเด็กที่เกรดไม่ดีด้วยนะ เพราะว่าอะไรนะครับนะปีนี้เนี่ยในรอบที่1เนี่ยรอบ portfolio อ่ะมันก็มีการกำหนดเกรดอยู่แล้วรอบ port อ่ะเพราะเขาไม่มีคะแนนสอบไงเขาก็จะดูเกรดเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็นะครับรอบโควต้าเนี่ยหลาย ๆ มหาลัยก็ใช้เกรดกัน ไม่ใช่หลาย ๆ มหาลัยแทบทุกมหาลัยเลยกำหนดเกรดขั้นต่ำเกือบหมดนะครับเพราะฉะนั้นเด็กที่เกรดไม่ดีเนี่ยบางคนรอบ1เนี่ยสมัครไม่ได้เลยนะรอบ 2 ก็สมัครไม่ได้เพราะว่าเกรดไม่ถึงนะครับนะแล้วมารอบ3อ่ะก็สมัครไม่ได้เพราะเกรดไม่ถึงอีกอย่างเงี้ยมันจะเป็นการตัดโอกาสเขานะที่จะสมัคร บางคนก็บอกเอาก็นี่ไงเกรดไม่ดีก็ไม่สมควรได้เรียน <laughs> อันนี้อาจจะเป็นคำพูดที่ดูรุนแรงไปนะเพราะว่าอะไรพี่มองว่าเกรดเฉลี่ยเนี่ยแต่ละโรงเรียนเกณฑ์มันไม่เหมือนกันบางโรงเรียนเนี่ยโอ้โหเกรดอาจจะแบบได้ง่ายไงปล่อยเกรดบางโรงเรียนกดเกรดมากๆก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะแบบให้เห็นใจคนที่เกรดไม่ดีด้วยแล้วก็ถ้าเกรดไม่ดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบแก้ไขไม่ได้เลยจริงๆนะอย่างสมมุติถ้าเกิดคณะที่เขาอยากเข้าเนี่ยกำหนดเกรด 3.00 ไว้ทุกมหาลัยเลยทุกมหาลัยกำหนด 3.00 ไว้อันนี้เป็นขั้นต่ำเสร็จแล้วถ้าเกิดเขาเนี่ยได้ 2.99 สมมุตินะ 2.99 เนี่ย คือแม้แต่จะยื่นสมัครอะยังยื่นไม่ได้เลยครับน้องแล้วเขาจะไปสมัครที่ไหนอ่ะนึกออกไหมก็เหมือนตัดโอกาสเขาไปเลยแล้วไม่พอนะเกรดเฉลี่ยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้เลยนะยกเว้นอย่างเดียวคือต้องกลับไปเรียนม.4 ใหม่อ่ะคือไปซ้ำชั้นอีก3ปีอ่ะ <laughs> ซึ่งมันไม่มีใครทำอยู่แล้วนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาได้เกรด 2.99 เนี่ยต่อให้เขาจะไปซิ่วจะไปสอบใหม่คะแนนสมมุติแม่งได้แบบคะแนนสอบเยอะมากเลยก็ไม่มีโอกาสแม้แต่จะยื่นคะแนนอ่ะซึ่งตรงเนี้ยพี่เห็นใจมากๆอย่างอ่ะถ้าเล่าส่วนตัวอย่างตอนที่อยู่ม.4 เงี้ยเลขเนี่ยโอ้โหเรียนไม่รู้เรื่องเลยสอบตกโง่เลขโง่เลขตอนม.4 แต่พอม.6 เราก็ตั้งใจเรียนเนี่ยเราจับจุดได้แล้วว่าอ๋อเราเรียนไม่รู้เรื่องเพราะอะไรเราจับจุดได้แล้วเสร็จแล้วม.6 เนี่ยพอเราตั้งใจเรียนเราทำคะแนนเลขได้แบบสูงปี๊ดเลยสอบเข้าวิศวะจุฬาได้เรามองย้อนกลับไปเฮ้ยแล้วทำไมต้องเอาเกรดตอนม.4 มาตัดสินเกรดเฉลี่ยตอนม.6 ดูด้วยวะเพราะว่ามันต้องสะสมม.4 ม.5 ม.6 นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกรดเฉลี่ยมันไม่ใช่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมองว่าโอเคถ้าทางมหาลัยเนี่ยอยากกำหนดเรื่องเกรดเฉลี่ยจริงๆอ่ะกำหนดก็ได้ กำหนดก็ได้แต่ขอนิดนึงได้ไหมขอให้มีเงื่อนไขก็คือถ้าสมมุติเกรดไม่ถึงอาจจะใช้คะแนนสอบพิจารณาแทนได้ไหม คือให้เป็น2เงื่อนไขยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงจะได้เห็นภาพชัดๆอย่างเช่นเด็กคนแรกสมมุติเกณฑ์ตามนี้เลยเกิน 2.5 หรือคะแนนสอบ O-NET เกิน 40% สมมติเด็กคนแรกเนี่ยได้เกรดเฉลี่ย 3.00 3.00 แล้วคะแนน O-NET เนี่ยได้ 10% พี่เหลิมแล้วอย่างนี้ยื่นได้ไหมยื่นได้เพราะเขาผ่านเกณฑ์เรื่องเกรดนะอย่างเงี้ยยื่นได้นึกออกไหมคือผ่านเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ยื่นได้แล้วแล้วก็อีกแบบนึงสมมุติมาอีกแบบนึงอีกคนนึงเนี่ยอุ้ยตอนม.4 ม.5 ไม่ตั้งใจเรียนเกรดเฉลี่ยไม่ดีได้ 2.4 สมมุติ 2.4 นะ 2.4 เสร็จแล้วคะแนนสอบ O-NET เนี่ย ได้ 70% เพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตเห็นว่าเกรดเนี่ยเขาไม่ผ่านเกณฑ์นึกออกไหมเกรดแม่งไม่ผ่านเกณฑ์แต่ผ่านเกณฑ์อะไรผ่านเกณฑ์อีตัวนี้ครับน้องผ่านเกณฑ์คะแนนสอบผ่านเกณฑ์คะแนนสอบอย่างเงี้ยก็ถือว่ายื่นได้คือผ่านเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งนึกออกไหมเพื่ออะไรนะครับนะเพื่อว่าคนที่แบบเกรดไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยเขาจะได้มีโอกาสไง ไม่ใช่ว่าไปตัดโอกาสเขาเลยแล้วก็สมมุติถ้าเกิดเกรดเขาไม่ดีเขาปรับปรุงตัวละเขาไปตั้งใจทำคะแนนสอบได้ดีๆเขาก็จะได้มีโอกาสยื่นได้หรือว่าถ้าสมมุติผ่านทั้งคู่เลยก็ยื่นได้เหมือนกันนะอันนี้คือการกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำสมมุติ 3.00 แล้วก็ 70% อย่างนี้ก็ยื่นได้มันจะยื่นไม่ได้แค่กรณีเดียวก็คือตั้งใจเรียนก็ไม่ตั้งใจเรียนสมมุตินะได้เกรด 2.2 เนี่ยแล้วโอเน็ตก็ได้ 10% อย่างเงี้ยยื่นไม่ได้เพราะว่าไม่ผ่านสักเกณฑ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยขอนำเสนอทางทปอ.ไว้นิดนึงว่าขอให้ทางทุกมหาลัยเลยมีการกำหนดเกณฑ์ที่ ให้เลือกได้2แบบคือเกรดผ่านก็ได้หรือคะแนนสอบผ่านก็ได้อย่างน้อยให้เขาได้สมัครเสร็จแล้วถ้าเขาสมัครแล้วถ้าเกิดคะแนนสอบเขาไม่ดีจริงๆสู้คนอื่นไม่ได้เขาก็ไม่ได้เรียนอันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องนึงแต่อย่างน้อยอย่าไปตัดโอกาสเขาตั้งแต่เริ่มต้นคือตัดโอกาสตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะมันน่าเห็นใจจริงๆนะคนที่แบบ เกรดเฉลี่ยไม่ถึงแล้วแบบอีกนิดเดียวอ่ะแล้วก็ไม่รู้จะไปแก้ไขยังไงจะไปเรียนใหม่ก็เรียนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเกรดเฉลี่ยเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้มันไม่เหมือนกับคะแนนสอบอ่ะคะแนนสอบคุณยังสอบใหม่ได้เรื่อยๆอย่างปีนี้สอบไม่ได้อ่ะปีหน้าลองสอบใหม่ลองตั้งใจคนพี่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือคนเราพัฒนาได้มันไม่ใช่ว่าวันนี้เราไม่เก่งวันหน้าเราจะไม่เก่งไม่ใช่วันหน้าเราอาจจะเก่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการไปเอาเกรดเฉลี่ยเป็นเครื่องกำหนดเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัดโอกาสเด็กหลายๆคนออกไปนะครับส่วนถ้าเกิดปีนี้นะครับไม่มี O-NET ก็อาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้อาจไปใช้อะไรอาจไปใช้ GAT PAT จริงๆ O-NET ไม่น่าใช้เท่าไหร่เพราะว่าอะไรสอบได้ครั้งเดียวด้วยอันนี้ก็แก้ตัวไม่ได้นะครับอาจจะไปใช้ GAT PAT หรืออาจจะไปใช้วิชาสามัญไปกำหนดเกณฑ์พวกนี้เอาคือเด็กบางคนอ่ะถ้าคะแนนสอบมันดีจริงๆอ่ะแต่เกรดมันห่วยอ่ะก็ควรจะให้เรียนนึกออกไหมเพราะว่าอะไรแสดงว่าเอ้ยตอนท้ายเนี่ยแสดงว่าเขามาตั้งใจเรียนนะตั้งใจทำให้ทำข้อสอบได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้มหาลัยเนี่ยมองในมุมดีด้วยนะครับเพราะว่าเกรดเฉลี่ยมันเป็นอะไรที่แก้ไขไม่ได้ประเด็นที่2ก็คือเรื่องรอบที่3เนี่ยพอตัด AD 2ไปหลายๆคนก็จะคิดว่าพี่เหลิมแล้วอย่างเงี้ยอันดับ10อันดับเนี่ยน่าจะมีการลดลงนะเพราะว่า AD 2มันหายไปแล้วนะครับแต่ความคิดส่วนตัวพี่เนี่ยพี่มองว่านะครับ10อันดับเนี่ยควรจะเหมือนเดิมแล้วพี่ก็ยืนยันคำนี้เลยต้องเหมือนเดิมนะครับนะเพราะว่าอะไรนะครับในสมัยก่อนเลยเนี่ยตอนที่เขายังไม่ได้รวมรอบนะมันจะแยกเป็นรอบ AD 1กับรอบ AD 2ซึ่ง AD 1เนี่ยมันเลือกได้6อันดับ AD 2เนี่ยมันเลือกได้4อันดับเสร็จแล้วนะครับนะพอเขาเอามารวมรอบเนี่ยเขาก็เลยนับรวมกันเป็น10อันดับเลยแล้วกันนะให้เลือกนะครับซึ่งนะครับพอปีนี้เนี่ยพอตัด AD 2ออกไป บางคนก็ด้านไปคิดว่าเอ้างั้นอย่างนี้แล้วกันเลือกเหลือ 6 อันดับแล้วกัน แต่อย่าลืมว่านะครับถ้าเกิดเลือกเหลือ 6 อันดับเนี่ยเหมือนอันเนี้ยไปตัดสิทธิ์เด็กเลยนะเพราะว่าถ้าเกิด 6 อันดับอันเนี้ยเขาไม่ติดอ่ะเขาไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งเลือกแอด2เลยนะ4อันดับนี้ก็หมดสิทธิ์ไปเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่าจริงๆแล้วอ่ะการคัดเลือกเข้ามหาลัยอ่ะเราอ่ะควรจะยึดหลัก ให้โอกาสเด็กอ่ะให้มากที่สุดให้โอกาสเด็กให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะให้เลือก10อันดับเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าไปลดเหลือ6ไม่ใช่เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าในสมัยก่อนที่มันยังมีแอด2อ่ะเด็กยังมีโอกาสสมมติถ้าไม่ติดแอด1ยังมีโอกาสมันเลือกแอด2ได้แต่ปีนี้มันไม่ใช่แล้วไงมันไม่มีโอกาสเลือกแล้วเพราะฉะนั้นนะครับนะก็ควรจะยึดให้มันเป็น10อันดับเหมือนเดิมและสิ่งที่สำคัญก็คือการเลือกอันดับได้เยอะๆเนี่ยข้อดีก็คือมันจะช่วยให้เด็กเนี่ยสามารถเลือกคณะในฝันได้เพราะว่าอะไรเด็กหลายๆคนเนี่ยเวลาเลือกคณะ คิดเยอะมาก เพราะว่านะครับนะคณะในฝันเขาอะคะแนนไม่ถึงแต่เขาก็มองว่าเฮ้ยเขาก็อยากจะเลือกนะแต่ว่าถ้าเลือกไปแล้วมันไม่ติดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีที่เรียนก็เลยไปเลือกคณะที่เป็นไงมีโอกาสติดมากกว่าแล้วหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือบางคณะเนี่ยคะแนนตกพอคะแนนตกปุ๊บไอเด็กที่ไม่ได้เลือกไปพอเห็นปุ๊บเอ้าคะแนนออกมาเนี่ยเราติดนี่หว่าแต่เราดันไม่ได้เลือกไปเพราะว่าเรากลัว กลายเป็นไงปีหน้าไปสอบใหม่ก็คิดว่าปีหน้าเราก็น่าจะติดได้อีกนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาเด็กซิ่วด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็เปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้เลือกอันดับเยอะๆเพราะว่าการเลือกอันดับเยอะๆเนี่ยเขาจะได้ไม่คาใจไงว่าเฮ้ยเราได้เลือกเต็มที่แล้วนะ แล้วถ้ามันยังไม่ติดจริงๆก็จะได้ไม่คาใจได้ไปเรียนอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นนะครับนะแต่ไอ้การที่แบบให้เลือกน้อยๆแล้วให้เขาคาใจว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่ติดวะแล้วปีหน้าต้องไปสอบใหม่เนี่ยมันจะเกิดปัญหาเด็กซิ่วขึ้นด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยอยากจะให้มีการเลือก10อันดับเหมือนเดิมส่วนใครที่แบบอุ้ยพี่เหลิมคิดไม่ออกเลือกไม่ถึง10อันดับก็ไม่เป็นไร นะครับนะก็ เลือกน้อยกว่า10อันดับก็ได้แล้วมันก็ประหยัดเงินนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอหลายเคสมากนะครับนะที่แบบบอกว่าเฮ้ยพี่เหลิมได้10อันดับเนี่ยทำให้หนูแบบกล้าเลือกคณะที่แบบคะแนนไม่ถึงแต่แบบอยากเรียนจริงๆเนี่ยแล้วสุดท้ายพอติดขึ้นมาโอ้โหมันแบบมันดีใจมากนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปลดอันดับแบบนี้ลงอีกนะครับนะมันจะทำให้เด็กเนี่ยไม่กล้าเลือกอันดับเรื่องที่3อันนี้เป็นประเด็นดราม่าของ TCAS ในปี 64 นะครับก็คือเรื่องตารางสอบในปี 64 เนี่ยโหดมากครับน้องเพราะว่าอะไรสอบติดกันทุกอาทิตย์เลยแล้วทุกอาทิตย์ไม่พอยังมีตารางสอบปลายภาคของโรงเรียนมาแทรกด้วยดังนั้นปีนี้เนี่ยขอนำเสนอไว้เลยว่านะครับตารางสอบเนี่ยควรจะมีการเว้น 1-2 สัปดาห์ให้นักเรียนเนี่ยสอบปลายภาคที่โรงเรียนเนี่ยเสร็จก่อนถึงค่อยมาสอบแกดแพท ปีนี้เนี่ยถ้าอันนี้ความคิดส่วนตัวพี่เลยนะ ควรจะสอบ GAT PAT อ่ะประมาณวันที่ 10 มีนาประมาณนี้โดยคร่าวๆประมาณนี้ประมาณกลางเดือนมีนา เพราะว่าอะไรสมมุติถ้าเกิดเด็กเนี่ยสอบปลายภาคเสร็จที่โรงเรียนถ้าอย่างช้าๆเลยสมมุติสอบ 2-3 มีนาอย่างเงี้ยสอบเสร็จ อย่างน้อยให้มีเวลาพักหายใจสัก1อาทิตย์นิดนึงแล้วค่อยมาสอบ GAT PAT เนี่ยค่อยมาสอบกลางเดือนมีนา เพราะตารางสอบปีที่ผ่านๆมาเป็นไงรู้ป่ะน้อง ถ้าไม่นับของปี 64 นะ เพราะว่าปี 64 มันมีเรื่องโควิด ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับตารางสอบบางปีสอบวันที่ 23 กุมภาคุณพระ 23 กุมภาโรงเรียนบางโรงเรียนสอบเสร็จวันที่ 22 กุมภาน้อง สอบเสร็จที่โรงเรียนอีกวันหนึ่งไปสอบ GAT PAT อ่ะ <laughs> อ้วกแตกน้ำลายไหลนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมองว่าตารางสอบเนี่ยควรมีการเลื่อนออกมานิดนึงเพื่อให้เด็กเนี่ยได้พักหายใจ แล้วก็นะครับตารางสอบ GAT PAT กับวิชาสามัญเนี่ยควรจะห่างกันสัก 2-3 อาทิตย์3 อาทิตย์อาจจะไกลไปหน่อยก็อาจจะสัก 2 อาทิตย์นะครับก็เป็นวิชาสามัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะ จัดตารางสอบให้มันไม่ติดติดกันทุกสัปดาห์ให้เด็กเนี่ยได้มีเวลาพักบ้าง แล้วก็ปีนี้แนวโน้มถ้าสมมุติโอเน็ตเนี่ยมีการยกเลิกหรือเป็นการสอบแบบสมัครใจเนี่ยก็จะช่วยให้การจัดตารางสอบ GAT PAT กับวิชาสามัญเนี่ยสามารถเว้นระยะห่างได้พอสมควรนะครับนะก็social distancing นิดนึง <laughs> นึกออกไหมคนในช่วงนี้ก็ social distancing เพราะฉะนั้นตารางสอบก็ต้อง social distancing นิดนึง เพราะฉะนั้นไม่ควรจัดตารางสอบติดๆกันแบบปีที่ผ่านมานี้ไม่โอเคเลยตารางสอบโหดมากนะครับอ่ะแล้วก็นะครับประเด็นสุดท้ายประเด็นที่4นะครับอันนี้ก็อยากจะนำเสนอไว้นิดนึงว่า เว็บ MyTCAS อันนี้ขอชื่นชม ทางทปอ ปีที่ผ่านมาทำเว็บ MyTCAS ได้ดีมาก ระบบเว็บไม่ล่มแล้วก็ระบบลื่นไหลจัดระบบได้ดี อันนี้ขอชื่นชมทางทปอ เลย แต่อันนี้ขอเสริมไว้นิดนึงว่า ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ทางเว็บ MyTCAS เนี่ยเรามีแบบสารบัญแนะนำไว้แล้วไงว่า แต่ละคณะใช้คะแนนสอบอะไรบ้างทำอันนี้ไว้นิดนึงถ้าทำได้นะ ถ้าทำได้ทำลิงก์อะไรเป็นลิงก์วิดีโอ ให้มีการแบบแนะนำคณะว่าคณะนี้เรียนอะไรบ้าง มีวิชาเรียนอะไรบ้าง คนที่เรียนจบไปทำอาชีพอะไร เป็นการแนะแนวเป็นการแนะแนวให้เด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งถามว่าจำเป็นว่าจะต้องทำทุกมหาลัยทำทุกคณะเลยไหม ไม่จำเป็น อันนี้แล้วแต่ ถ้ามาทางมหาลัยไหนทำได้ทำเลย เพื่อให้เด็กเนี่ยได้มีแนวทางในการเลือกคณะอันนี้พี่ขอเสริมไว้นิดนึง เพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้เนี่ยพี่เห็นโฆษณามหาวิทยาลัยหลาย ๆ ที่อ่ะทำดีมากเลยนะโฆษณามหาลัย โดยเฉพาะมหาลัยเอกชนเลย พี่มองว่าเฮ้ยมหาลัยเอกชนหลาย ๆ ที่ทำสื่อแบบโฆษณาตัวเองอ่ะได้ดีมาก แล้วก็อยากจะให้มานำเสนอไว้ในเว็บ MyTCAS ด้วย รวมถึงถ้าสมมุติเว็บ MyTCAS สมมุติเฉยๆ ถ้าเป็นมหาลัยรัฐอาจจะไม่เก็บตังค์ <laughs> แต่มหาลัยเอกชนอาจจะแบบทำแบนเนอร์ให้เขาทำเป็นโฆษณามหาลัยเอกชนให้เขาทางแบบหน้าแรกทางเว็บของ MyTCAS แล้วแบบเก็บเงินเข้ามาแล้วแบบช่วยลดค่าสมัครให้เด็กนักเรียนนะครับนะเป็นรายได้ให้ทางทปออย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปลดค่าสมัครให้เด็กนักเรียนเนี่ยลองทำดู นะครับนะก็เป็นประโยชน์ร่วมกันดีกว่าให้ทางมหาลัยเนี่ยไปทำโฆษณาแล้วก็ไปลงตาม Facebook ไปลงตามแบบนึกออกไหมโฆษณาทางของเมืองนอกอ่ะแล้วก็ไปเสียเงินให้ชาวต่างชาติอ่ะแทนที่จะเอามาให้ทางทปอแล้วก็ให้ทางทปอเนี่ยเอาเงินพวกนี้ไปช่วยในการบริหารเว็บนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ความคิดส่วนตัวนะก็อยากจะนำเสนอไว้นิดนึงว่าอยากจะให้มีการโฆษณาแนะนำมหาลัยนะครับนะในเว็บของ MyTCAS นะครับนะอ่ะโอเครวมถึงถ้าเป็นไปได้นะพอดีช่วงนี้เนี่ยมันเรียนออนไลน์กันเยอะใช่ไหมถ้าเกิดทางมหาลัยไหนเนี่ยมีคอร์สออนไลน์พี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหแหมไม่อยากจะโฆษณามันมีหลายมหาลัยมากที่ทำคอร์สออนไลน์ไว้ดีมากๆอาจารย์มหาลัยมาสอนเนี่ยอยากจะให้เอามานำเสนอในเว็บ MyTCAS ด้วยเพราะว่าอย่างสมมุติถ้าเกิดเด็กอยากเข้าคณะอะไรเดียคณะทางภาษาศาสตร์อย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีมหาลัยเนี่ยสอนคอร์สออนไลน์ทางภาษาศาสตร์ไว้อยู่แล้วให้เด็กเนี่ยเขาเข้าไปลองเรียนดูก่อนเขาจะได้รู้ว่าเอ๊ะเขาชอบไม่ชอบอาจารย์ที่นี่สอนดีไม่ดีน่าเรียนไม่น่าเรียนจะได้เป็นไงจะได้เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการตัดสินใจในการเข้ามหาลัยนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะนำเสนอเสริมไว้ให้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้การทำสื่อมันง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะครับนะโอเคนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้พี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับแล้วก็ถ้าเกิดประกาศอย่างเป็นทางการประกาศมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปสรุป TCAS ไว้ให้ฟังนะครับนะสำหรับถ้าเกิดใครสนใจนะครับนะพวกคลิปเฉลยข้อสอบนะครับนะแล้วก็คอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆสามารถติดตามได้ทางchannel นี้เลยนะครับรวมถึง Facebook นะครับนะ chokchai tutor ตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย